สวัสดีค่ะพี่น้อง ไม่มีงานส่ง เบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าจ้ะพี่น้อง บรรยากาศหน้างาน อัปเดตหน้างานให้ชมจ้ะพี่น้อง อันนี้บรรยากาศในหมู่บ้าน นี่จ้ะพี่น้อง งานก่อจะเสร็จแล้วจ้ะ อันนี้คืออิฐที่เตรียมไว้จ้ะพี่น้อง ตัดไว้เรียบร้อย จะก่อเสาหลอกนี่จ้ะ ก่อเสาหลอกสามเสา สามเสาหน้า เนี่ยจ้ะ จะขึ้นไปก่อข้างบนนั้น งานก่อ 100% ยังไม่จบจ้ะพี่น้อง ติดบาน ติดบานประตู เหลืออีกห้าแผงจ้ะ อีกห้าแผงก็จบ เบิ่งข้างหน้าเด้อจ้ะพี่น้อง กว่าจะผ่านมาได้ กว่าจะผ่านมาได้ไม่ใช่ง่ายๆเลยจ้ะ <laughs> หลังคามุงเสร็จแล้ว 2 วัน ฝนจะตกแดดจะออกเจ๊เดือนก็บ่ย้านแล้ว เนี่ยจ้ะ เสาหลอกสามเสา งานก่อ อดทนจ้ะพี่น้อง ถึงจะผ่านไปได้ ชีวิตจริงไม่เหมือนในละครที่จะจบแบบแฮปปี้ <laughs> ชีวิตจริงต้องสู้ไปอีกยาวจ้ะ เพราะบ้านเรากำลังหาหลาย นี่เป็นขยะที่เพิ่นทุบแล้วกระเบื้องหล่นแตกแล้วเพิ่นเก็บมารวมไว้จ้ะ ชีวิตจริงเราต้องสู้อีกยาวจ้ะ งานทำงานเราลงแต่แรงไม่ต้องลงทุนจ้ะพี่น้อง สู้กันไปจ้ะ สุขทุกข์ก็ต้องสู้กันไป ทำงาน ทำงานจ้ะพี่น้อง ถึงจะมีเงิน นี่เบิ่งผักบุ้งจ้ะพี่น้อง ยอดสวยมาก บ่มีงานส่งจ้ะพี่น้อง เอาบรรยากาศหน้างานมาให้ชม กว่าจะได้เงินเพิ่นเนาะจ้ะ ต้องสู้ขนาดไหน ตอนมาใหม่ๆ มีแต่เสาเลยจ้ะพี่น้อง มีแต่เสา มีแต่เสา <laughs> ฮ้อนก็ฮ้อนจ้ะ นี่จ้ะ พ่อบ้านหาลาย เจ๊เดือนเป็นคนก่อ นี่จ้ะพี่น้อง ติดบานประตูแบบนี้ละจ้ะ บานประตูแบบนี้ หนักเอาเบาสู้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำจ้ะ ประตูห้าบาน ห้าบานจ้ะพี่น้อง อีกห้า ก่อชั้นบนอีกห้าแผงก็จบแล้ว เป็นงานฉาบจ้ะ บัดนี้จับเสียม กว่าจะได้เงินเราต้องลำบาก ลำบากลำบน นอนอยู่บ่ได้เงินจ้ะเนาะพี่น้อง นอนอยู่เฉยๆ หายใจทิ้งก็ไม่ได้ตังค์ สู้ๆ ค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนจ้ะ สู้คนละหน้าที่การงาน ชีวิตจริงต้องสู้อีกยาว บ่แม่นสู้กะแต่ยามมีความสุข แต่ตอนมีเงินบ่ได้เลยจ้ะ ถ้าเราไม่ทำงานเราก็ไม่มีค่าใช้จ่าย <laughs> พ่อบ้านหา นี่กระเบื้องที่เหลือ อิฐมวลเบาเหลือส่ำเนี่ยจ้ะพี่น้อง จะพอหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย ถ้าบ่มีเสาหลอกก็บ่งามเลยจ้ะพี่น้อง ทางนั้นยังไม่ได้มุง เพิ่นเอาแผ่นอิหยังบ่จ้ะมุง จ้ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ละจ้ะพี่น้อง ฝากด้วยค่ะ ช่องเจ๊เดือนแยกข้าวหลาม Official ค่ะ อัปเดตหน้างานให้ชม สู้ๆ กันไปค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ